มันชาติหน้าจะเหมือนกันนะฮะเนี่ยให้คิดเรื่องชาติหน้า นะยอมอ้อย คิดเรื่องชาติหน้า
คิดถึงชาติหน้า
ก็ฮะอีกนิดน้อยนะก็ ลูกหลานของยอมเป็น
อีกไม่นานค่ะอีกไม่นานค่ะหลวงพ่อ
น่ารักน่ารักน่ารักนะแต่มันทุกข์มากนะ
อีกไม่นานเดี๋ยวมา
ไปโรงเรียนก็ทุกข์นะ หางานก็ทุกข์ ไปทำงานก็ทุกข์
หลวงพ่อคะ ถ้าสมมุติ จิตมันนิ่ง แล้วมันว่าง แล้วจะไปยังไงต่อเจ้าคะ
ตามกรรม ก็มีการเลือกนะเดี๋ยวจิตมันว่างอยู่นะมีการเลือกนะ
ไม่ใช่ตามบุญเหรอเจ้าคะ
ไม่ใช่
ไม่เอาตามกรรมมาเจ้าค่ะแต่เอาตามบุญ
ก็ถามตัวเองนะจะไปสวรรค์ก่อนแล้วตกนรกที่หลังก็ไปนรกก่อนแล้วขึ้นสวรรค์ที่หลัง
ไปนรกไปสวรรค์ก็ตกนรกอยู่ดีอะเจ้าค่ะ
ใช่
ไม่ไปไหนได้ไหม
ได้อยู่เมื่อผ่านนิพพาน
สาธุ
แต่แบบนี้ก็ไม่ได้
มันว่างได้แป๊บๆเจ้าค่ะหลวงพ่อไม่ได้ได้นานได้นิดเดียว
คุยกัน1 ชั่วโมง นอนรับก็10 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมาก็มันอยู่ในนรกนะ
แต่มันก็มีจังหวะที่มันว่างแล้วไม่รู้จะไปทางไหนอะเจ้าค่ะ มันสบายมากเลยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่
มันไม่อยากไปไหนเลย
มีการเลย มันกรรมของเรามันหนักนะมันอยู่ในความว่างเราก็กี่นาที หลังจากมีความคิดขึ้นมา
ไม่นานนะคะไม่นาน
ใช่
แต่ว่ามันมีความสุขอะ
มีความสุขมากนะ
แล้วทำยังไงจะอยู่แบบนี้ได้นานๆอะเจ้าค่ะ
ฝึกต่อไป พยายาม ความพยายาม แต่เดี๋ยวนี้ความพยายามก็ไม่มีแล้วมันอยู่นู่นกัน ไหนมีครอบครัวไหม มีอยู่ ลูกกี่คน ลูกสองคน อ๋อ มันเจอพาก็เหมือนกันนะครอบครัวเดียวกัน ซื้อมาที่ไหน เอ๊ะมาจากเวียดนาม สวยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันเอ๊ะฮ่าฮ่าฮ่า มันตลก ไปกี่วันเวียดนาม
4 วันเจ้าค่ะ
กี่วันเอง ทำไมมัน สั้นไป ไม่สนุกเหรอ
ไม่สนุกเจ้าค่ะ
อ๋อ ต้องไปมาเก๊าเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ สนุก
ความเจริญช่วยด้วย ภาวนาทุกวันไหม นั่งสมาธิทุกวันไหม บางวันทุกวันอย่างน้อยก็20 นาทีนะ แล้วตักบาตรในช่วงพรรษาตักบาตรทุกวันนะ ไม่ว่าก็วัดไหนนะ เป็นบุญของเรานะชาติหน้าของเราต้องกินบุญนะ นะ ไม่ใช่เนี่ยชาตินี้อันเดียวนะชาติหน้าก็ต้อง มีอาหารการกินด้วยนะใช่ไหม มันไม่ได้ทำบุญนะมันหายากนะ ชีวิตของเรามันยากลำบากนะมันเจ้าดังฝรั่งนะเมืองฝรั่งนะ หายากกินยากนะ แล้วเกิดในเมืองฝรั่งนะก็ปีละ 4-5 เดือนที่ปลูกอะไรได้ฮะ อันนั้นก็ไม่ได้หิมะตกนะ มันหนาวมากนะมันอยู่ที่บ้านตลอดเวลานะ นับถือศาสนาพุทธนะ และทำบุญบ่อยๆนะมันจะเกิดในศาสนาพุทธอีกต่อไปนะ คนที่ไม่เคารพนับถือศาสนาพุทธเหมือนหลวงพ่อนะมันจะเกิดในเมืองนอก เพ่นได้ยินไหม
เจ้าคะ
เมื่อไม่นับถือศาสนาพุทธเหมือนหลวงพ่อนะมันจะเกิดในเมืองนอกนะ และหาศาสนาพุทธยากลำบากนะต้องรอก็35 ปีถึงเจอมันนะแต่นี่เราเกิดมานะมันเจอศาสนาพุทธตั้งแต่เด็กนะ พ่อแม่ก็เคยสอนนะ แต่เดี๋ยวนี้คนนุ่มก็ลืมนะ คนนุ่มนะ ไม่รู้นะมันเห็นแต่โทรศัพท์นะลืมเนื้อลืมตัวฮะ
ใช่เจ้าค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ฮะ เห็นอยู่ ส่วนมากคนหนุ่มก็ไม่ไปวัดแล้วฮะ มันอยู่ที่อะไรอินสตาแกรม TikTok หรืออะไรเนี่ยมันชื่ออะไรไลน์ฮะ ตลอดเวลานะไม่มีเวลาก็ไปที่วัดไม่มีเวลาภาวนา ภาวนาทุกวันไหมฮะยอมเพ้น
ทุกวันเจ้าค่ะ
ทุกวัน20 นาที
วันละเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆนะเนี่ยเมื่ออยากผ่านนะเมื่ออยากผ่านโสดาปันสกิทาคามีอนาคานะพระอรหันต์นะก็ต้องสู้ฟัดกับกิเลสทุกวันอย่างน้อยก็12-14 ชั่วโมงนะ
เจ้าค่ะ
นะ และบางที่ยังไม่ได้นะ ทำเนี่ยนะมันสู้ฟัดกับกิเลส30 ปี40 ปี50 ปียังไม่ถึงไหนฮะ
มันยากนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ฮะ มันลำบากนะ <coughs> พระอรหันต์นะต้องเกิดมาเลยฝึกภาวนาก็ไม่รู้กี่
มันยากมาก
<coughs> กับกี่กันฮะ ก่อนก็เป็นพระอรหันต์นะฮะ ไม่ได้คิดว่านั่งสมาธิโอ้จิตมันว่างอย่าไปนิพพาน <laughs> เป็นไปไม่ได้
พอจิตว่างแล้วมันก็ไม่อยากไปไหนนะคะมันสบายอ่ะ
มันก็ใช่
มันสบายจริง
ก็นี่เรียกว่าสมาธิแต่มันสมาธิกับนิพพานก็ต่างกัน
ๆใช่
นะ เมื่อลองอีกนะถึงไม่มีความโลภถึงไม่มีโลกนะถึงไม่มีจักรวาลเนี่ยมัน <coughs> นิพพานชั่วคราวนะแต่เวลาออกมาเหมือนเดิมหมด ทุก
ก็คิดเหมือนเดิมก็คิดเหมือนเดิม
<laughs> เข้าใจเหมือนเดิมเข้าใจ รับพร ยะถาวาริวหาปราปริปเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ <coughs> อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต นะไปข้างล่างนะกินข้าวก่อนนะไม่ต้องรีบไปไหนนะ ที่นี่มันสงบสงัดที่บ้านก็มีแต่วุ่นวายนะ นะ